สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ชั่วโมงประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เอ่อเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็จะให้นักเรียนชมจากวิดีทัศน์นะคะ แล้วก็สรุปองค์ความรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาครูก็จะมาสรุป แล้วก็เราก็จะเรียนกันในช่วงเปิดเทอมนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนดูวิดีทัศน์ เรื่องสมัย ยุคสมัยต่างๆ ซึ่งยุคสมัยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองยุคนะคะ ก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นะคะสองยุคเนี่ยมันจะมีรายละเอียดนะคะนักเรียน วันนี้ค่ะนักเรียน ศึกษาเรื่อง ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะทั้งสองยุคนะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์และก็สมัยประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็ให้นักเรียน สรุปในสมุดนะคะ ความรู้ที่นักเรียนได้รับนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนต้องดูให้จบนะคะ ท้ายวิดีทัศน์เนี่ยจะมีการทดสอบตัวเองนะคะเกี่ยวกับความรู้ที่นักเรียนได้รับนะคะนักเรียนลองทดสอบตัวเองว่านักเรียนตอบได้ไหมคะถ้านักเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจนักเรียนรับความรู้นักเรียนจำได้นะคะ ะช่วงนี้ก็ให้นักเรียนดูวิดีทัศน์นะคะค่ะเชิญรับชมค่ะนักเรียน
อาทิตย์นี้พ่อและแม่พาจอยไปเที่ยวมิวเซียมสยาม ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อนของพ่อหลายคนบอกให้พ่อพาครอบครัวมาดูนิทรรศการที่นี่ให้ได้
ทำไมล่ะจ๊ะพ่อ ที่นี่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นยังไง
ก็ที่นี่เป็นแหล่งรวมความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมอย่างแท้จริงไงล่ะ
เหมาะสำหรับจอยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าจ้ะ ห้องแสดงนิทรรศการถาวร เรียงความประเทศไทยของพิพิธภัณฑ์นี้ มีทั้งหมด สิบห้า ห้องด้วยกัน เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของผู้คนและดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทย จอยชอบที่นี่จังเลยค่ะ ดูเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะพ่อ
ห้องนี้คือห้องเบิกโรงจ้ะ เป็นการเบิกตัวละครทั้งเจ็ด ที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่เรื่องราวอันเป็นต้นกำเนิด จากสุวรรณภูมิสู่สยามประเทศ ถึงประเทศไทย เพื่อค้นหาคำตอบว่าเราคือใคร และอะไรคือไทยจ้ะ นี่เป็นการจัดนิทรรศการผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะ
ใช่แล้วที่นี่ใช้เทคโนโลยีการเล่าเรื่องผ่านตัวละคร เหมือนเรากำลังดูหนังเป็นตอนๆเลยนะคะ
ใช่แล้วลูก
หลังจากนั้นจึงขึ้นไปชมห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิที่ชั้นสาม สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนดั้งเดิมก่อนที่จะมีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้เราเรียกว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เป็นไงบ้างลูก เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดูเขาลำบากนะคะ ต้องหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วยังต้องอพยพเร่ร่อนตามฝูงสัตว์อีกด้วย แต่เอ๊ะแม่คะ ทำไมพ่อถึงใช้คำว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยล่ะคะ แล้วจอยรู้จักความหมายของประวัติศาสตร์หรือยังล่ะลูก ประวัติ ประวัติศาสตร์ก็หมายถึงการเรียนรู้เรื่องราวของผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ เมื่อเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน นักประวัติศาสตร์จึงได้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคสมัย เพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ยังใช้เกณฑ์ในการแบ่งอีกด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงสมัยที่ผู้คนในสังคมนั้นยังไม่มีตัวหนังสือใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ
ใช่แล้วจ้ะ และนอกจากนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกเป็นสองยุคอีกด้วย นั่นก็คือ ยุคหินกับยุคโลหะจ้ะ แล้วทำไมถึงเรียกว่ายุคหิน ยุคโลหะคะ
เพราะ เพราะมนุษย์ในยุคหิน ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆและอยู่ไม่เป็นที่ จะเร่ร่อนไปยังบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ดำรงชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติเก็บของป่าล่าสัตว์
คงใช้หินเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นจอยพอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าเพราะอะไรถึงเรียกยุคต่อมาว่ายุคโลหะ แล้วลูกเข้าใจ แล้วลูกเข้าใจว่ายังไงล่ะจ๊ะ จอยคิดว่ามนุษย์ยุคโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกมนุษย์ยุคโลหะในระยะเริ่มแรกได้มีการนำเอาทองแดงดีบุกมาใช้เพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้อาวุธและเครื่องประดับนอกจากนี้ยังมีพัฒนาการมากขึ้นเริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งรู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้จากการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับเหล่านี้
นอกจากนี้นะลูก เรายังสามารถศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืชซากสัตว์และภาพเขียนจากผนังถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัย
จอยพอจะเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะค่ะ และก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมัยประวัติศาสตร์นั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ ภาพต่อไปภาพต่อไปนี้เป็นภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยให้น้องๆแยกภาพระหว่างยุคหินกับยุคโลหะให้ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากครับ ผิดครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
เก่งมากครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าคุณพ่อพูดถึงสมัยประวัติศาสตร์อย่างไร
แผ่นดินไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทำให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว และได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ โดยรวมกันเป็นหมู่บ้าน ชุมชน เมือง และเจริญรุ่งเรืองเป็นแว่นแคว้น หรืออาณาจักร แล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรของคนไทย
เอ ถ้าเริ่มเป็นอาณาจักรของคนไทย ก็ต้องเป็นอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะลูก ประเทศไทยเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทย หรือที่เรียกว่า ลายสือไทยนี่เองจ้ะ
แล้วจอยรู้ไหมลูกว่าหลักฐานที่แสดงการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของไทยคืออะไร
ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือเปล่าคะ
เก่งมากลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังที่พ่อของจอยเล่าแล้ว เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุค เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือ ตัวอักษรหรือตัวหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นยุคสมัยของประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นสองสมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองยุคก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผู้คนในสังคมยังไม่มีตัวหนังสือใช้ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้น ผู้คนในสังคมรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะ นอกจากนี้การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ในสังคม เป็นเกณฑ์การแบ่ง ชุมชนที่ไม่มีตัวอักษรใช้ เรียกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน บางชุมชนที่มีตัวอักษรใช้แล้ว จึงเรียกว่า สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย เริ่มในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ในช่วงระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ที่ดินแดนไทยค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่ง ภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใด
ใช่แล้วครับ
ข้อสอง หลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุด
เก่งมากครับ
ข้อสาม ข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ถูกต้องค่ะ ข้อสี่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค เก่งมากค่ะ ข้อห้า ศิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใด
ถูกต้องครับ
เรามาดู เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ในข้อแรกนั้น ภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใด คำตอบก็คือที่อยู่อาศัยค่ะ เนื่องจากในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้น มนุษย์มักอาศัยอยู่ในถ้ำค่ะ ข้อที่สอง หลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุด คำตอบก็คือ เครื่องประดับจากโลหะค่ะ เนื่องจากมนุษย์มีพัฒนาการที่นำโลหะมาหลอม และเป็นยุคสุดท้ายก่อนที่จะถึงสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ เนื่องจากในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น ไม่มีการใช้ตัวอักษรบันทึกเรื่องราวค่ะ ข้อที่สี่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค คำตอบก็คือ สองยุคค่ะ นั่นก็คือยุคหินและยุคโลหะค่ะ ข้อสุดท้าย ศิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใด คำตอบก็คือ สมัยประวัติศาสตร์ เนื่องจากสมัยประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้วค่ะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์มีความแตกต่างกันอย่างไรการศึกษาเรื่องราวในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ไม่มีการบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรจึงต้องอาศัยหลักฐานจากเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในสมัยนั้น ในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับยุคสมัยของประวัติศาสตร์ไทยกันบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนหลังจากดูวิดีทัศน์แล้วเป็นยังไงบ้างคะทดสอบตัวเองผ่านไหมคะ และอย่าลืมนะคะ นักเรียนสรุปลงในสมุด นะคะความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการชมวิดีทัศน์นะคะแล้วส่งครูในวันเปิดภาคเรียนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ